กล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านก็มาอยู่กับผมซอแล้วผมในวันนี้เราจะมารีวิวของแล้วก็จะพาพร้อมมาเล่นกับเซต skill ที่ผมจะเอามาเล่นนั่นเอง ก็ของที่เข้ามาใหม่ที่เข้ามาใหม่ที่เอ่อเจ็ดวันนะครับผมแล้วก็ เป็นเซต skill เอ้ยไม่ใช่ เป็นกงล้อนี่ครับผม กงล้อโชคชะตานะครับผมนะก็มาสุ่มกันเลยเราจะได้โชคชะตาเท่าไหร่ จะดีหรือร้ายก็มาว่ากันนะ <coughs> เปิดมาแล้วก็ดีนะ ของก็นี่ ของก็ดีนะ แต่ถามว่าผมเติมไหม <sighs> เติมอยู่แล้วนะครับผม ถ้าผมมี แฮมยังดีกว่า ใจเย็นๆไว้ รู้ดิ รู้ดิ <laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นของที่เข้ามาใหม่แล้วผมก็ก็จะเป็นชุดของอ่า อ่าแชมป์ แชมป์นะผมเป็นชุดแชมป์ก็อตอะไร มันเป็นช็อตไอ เอฟ เอฟ ที ซี The Pro เหมือน Pro Player ทุกคนนะ เป็นชุดของ Pro Player อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ใครที่อยากเล่นก็ไปเล่นก็ได้แค่สุ่มร้อยเจ็ดสิบเก้าก็สิบครั้ง การันตี การันตีโทเค็นเนี่ย ทุก ห้าสิบครั้งนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่า ดีไหมก็ดีนะ ก็ดีนะ ก็มาดูคลังอาวุธแสง อันนี้ก็ เป็น เอ็ม พี สี่ ศูนย์ ที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ เป็น เอ็ม พี สี่ ศูนย์ ที่อัพเวลเนาะ ซึ่งท่าทางก็ ท่าทางการตายเหรอ มึงมึงโดนดูดอะโดนดูดไปขึ้นสวรรค์อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ ชื่อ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  ชื่อ ไอ้ เฮ้ย เอาสเท่เซลอันนี้ก็เป็นกางเกงปีกนกได้ผมนะ อีก ยี่สิบสามวันก็จะหมดเขตนะผมเขาสามารถมาสุ่มกันได้นั่นเองผมเนอร์ทำไมวะ การันตีเหมือนเดิมนะคนห้าสิบครั้งเหมือนเดิมนะก็ ชุดของผู้ชายที่ใครๆอยากได้ก็ ไอ้นี่นกนะครับผม แล้วก็นี่ ท่าการเปิดตัวนะผมเหลืออีกหกวันนะผม นี่แอค หล่อมาเชียวไอ้ไอ้นี่มันท่าเปิดตัวปะวะ ใช่ใช่ท่าเปิดตัวนะทุกคน อันนี้ก็เป็น high school แล้วผมนะ บ๊อบบ๊อบ high school แล้วก็เป็นปืนทอมสันนะผม ปืนทอมสันนี่ก็ยิงคิวแรกคิวสอง คิวสาม คิวสี่ เออประมาณนี้ ซึ่งมีประโยชน์ส้นตีนอะไรไหมก็บวก damage ระยะ คือทอมสันเนี่ย ขออภัยทุกคนผมเป็นหวัดนิดนึงนะ ก็ คือทอมสันเนี่ยผมเกริ่นไว้ก่อนว่าทอมสันเนี่ยเป็นปืนที่ยิงเนี่ยยิงรัวพอตัวอยู่แล้วยิงรัวเนี่ยพอดิบพอดีก็อาจจะแบบเหมือนอัตราอยู่แล้วนะถ้ามีใครมีอัตราก็สามารถเล่นได้นะครับผมแล้วก็ ซึ่ง damage เนี่ยมันจะน้อยไปนิดนึงกับระยะระยะมันก็ไกลอยู่แล้วบวกยิ่งบวกระยะกับ damage เนี่ยยิ่งแรงกว่าเดิมนะผมใครที่อยากมาสุ่มก็มาสุ่มก็ได้แค่หนึ่งร้อยสิบโทเค็นเราก็สามารถ มารับไอ้นี่ได้แล้วก็เป็นท่าเจ้าเสือ สัตว์เลี้ยงเอ้ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงกระเป๋านะผมกระเป๋าที่มีชีวิตได้นะ ที่มีเงินไหลออกมาก็ดูน่าจะเกะกะน่าดู ใครที่อยากมาสุ่มก็สุ่มกันได้นะผมเป็นชุดใหม่ สักมังกรรัตติกานะผมใครที่เบียวรัตติกาก็มาสุ่มกันได้นะผมเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าโทเค็น คือที่มันบอกว่าเจ็ดร้อยไอ้ที่มันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าโทเค็นนี่มันมั่นใจจัดเลยนะที่ว่าจะออกไอ้อันอื่นนะ คือผมดูจากตู้แหละ ไอ้สองร้อยโทเค็นเนี่ยมันออกง่าย ถ้าผมดูนะผมดูนะ จากการสุ่มเนี่ย ผมว่าสองร้อยโทเค็นเนี่ยมันออกง่ายแน่นอน ถ้าไม่การันตีเนี่ยผมไม่รู้อ่ะ อันนี้มันไม่มีการันตี เออของ ของก็ผมก็รีวิวไปหมดแล้วนะ รีวิวไปหมดแล้ว อ่ะเรามาดูการเล่นของเราดีกว่า เอา วันนี้พอดีเดี๋ยวผมขอสุ่มของเล่นก่อนแล้วกัน บัตรลัคกี้อะไรยัง สุ่มเลยได้แค่อะไรก็ไม่รู้แต่ช่างมันเถอะ เซต skill ที่ผมกำลังจะเอาไปก็คือเซต skill อี พี ที่สองร้อยเต็มปุ๊บก็สามารถเพิ่มความเสียหายกับเกาะแล้วไอ้นี่ก็เมื่อกดใช้ skill จะได้รับโล่เพิ่มอันนี้ก็ อาจารย์นิโอรับโล่ เพิ่มตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็เวลาเราไม่ได้ยิงกับคนเนี่ยมันก็จะฟื้นฟูนะผมนะผมก็จะเอาเป็นทัศยะไปนะครับผม ไป มาเลย อ้าวก็พักโฆษณาสักครู่นะผมก็ใครที่สนใจเติมเพชรราคาถูกเติมไวเติมถูก นะครับผมแล้วก็ ที่เพจหรือเว็บเติมเกมนี่เลยครับผม
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย ซาเวจมีบริการเติมเกมราคาถูก เติมไว รวดเร็ว ถูกกว่าเติมเอง มีเติมผ่านระบบอัตโนมัติด้วยเว็บเติมเกมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเติมเกมค่ายดังไม่ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ โอ วี Valorant อื่นๆ อีกมากมาย ให้เลือกเติมและยังมีบัตรเติมเกมต่างๆ หากคุณสนใจอย่าลืมใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
อ้าว หลังจากที่คนเนี่ยคนดูเนี่ยไปพักโฆษณาของผมมาเนี่ยทุกคนคิดว่าทุกคนสนใจหรือเปล่าถ้าสนใจก็ ลิงก์ใต้เมนนะครับผม ลิงก์ใต้เมนนะครับผม แล้วก็ใครที่สนใจก็ไปสามารถไปอุดหนุนกันได้นะผมนะ อุดหนุนกันได้เด้อ เติมไวเติมถูก นะครับผมนะ เพชรไม่ติดแดงแน่นอนจากการันตีจากผมกล้าพูดเลยนะผมเอาตัวผมเป็นประกันเลย ทำไมมันเจอบอทวะ <laughs> ทุกคนทำไมมันเจอบอทวะ เอามันเจอบอทอ่ะทุกคน มันเล่นไม่สนุกเว้ย เอา แปะ เอา แปะ แปะ เอาเป็นว่าตัด <laughs> ไม่ตัด ตัดไป ไอ ดี หลักของผมเลยแล้วกันนะ เพราะว่า ไอ ดี นี่เป็น ไอ ดี ที่เล่นไฮไลท์เฉยๆก็ ไม่คิดว่ามันจะเจอบอท เอาความจริงอะ โอเค ไป ไอ ดี หลักกันเลยแล้วกัน อืม ก็โอเค เราตอนนี้เราเปลี่ยนรหัสไปที่เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มั่นใจว่าเราจะเจอคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ นะครับผมนะ เพราะว่าตอนนี้ <coughs> รหัสไอ้ที่ผมปั้นมาเล่นเฉพาะแรงก็ตอนนี้คืออยู่ หลัก สี่สิบ ดาวหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ลืม นะครับผม อันนี้ผมไม่ค่อยได้ไต่ไง ถ้าผมไอ ทำไมเป้าผมมันเลยไปขนาดนั้นวะนะ เอ้า กูโดนฝั่งไหนยิงวะ ผมก็นึกว่าไอ้ตัวนี้มันอ้อมไปฝั่งนู้นไง เออ ไม่ทันเลย อ่ะลืมบอกนะผมเซต skill ที่ผมเอามาก็คือ นี่ครับฟูบล่า อี พี แล้วก็ไอไลไลนี้อะไรสักอย่างหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้นะ แล้วก็เป็นทางด้าน อ่า ไอทัศยานะผมก็ เอามา เอามา เอามาโกโก้อะ เอามาโกโก้เฉยๆเลย แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมาก เอามาโกโก้ <laughs> เพราะว่าผมปัจจุบันผมไม่รู้ว่าใครที่เล่นเซต skill ไหนไง เพราะว่าเซต skill ที่ผมคิดว่า พอเล่นได้นะผม พอเล่นได้แล้วก็มาตรฐานสุดนะ คนข้างหน้า เจ็บจัด เอาแล้วผมนิ่งเฉยเลย เอาไม่ตาย เมื่อกี้ใครวิ่งออกไปข้างนอกวะ ถ้ามันมีตัวอยู่ข้างบนนะผม นั่นไง ล่วงไป หลับเลยดิ ไม่ตาย โอ้โห เพื่อนลากยาวเลย หวานเจี๊ยบเลยเพื่อน damage เรานี่ไม่ได้ไปเครื่องประดับนะ <laughs> โดนเพื่อนลากยาวหมดเลย ยิ่ง จี เอ็ม มี skill แจกไอ้นี่อยู่นะทุกคน อ่า อ่า กิจกรรมแจกของฟรีนะผมนะ ไอ้ที่ใช้ เฮ้ยเสียงมันดังเกินไปหรือเปล่า เสียงไอ้เกมมันดังแล้วผมลดเสียงประมาณนี้แล้วกัน ไอ้กิจกรรมแจกของ อ่า เขาเรียกว่า แจกของอะไรวะ อ๋อ แจก skin ปืนนะผม ที่เล่นแล้วก็เอาไปรับ เอาไปแลก skin ปืนพวกแบบ ปืนดีๆ ปืนพวก อีโว อะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะ อืม เอาโดนระเบิดผมหนึ่ง จังหวะนี้ยังไง วิ่งเข้าไป หาตัวไม่เจอจ้ะ หายไปแล้ว อ้าว ดาวหนึ่ง ครับ อยู่ข้างบนหัวเรานะทุกคน เนี่ย ล่วง มาดูกันว่าผมจะเป็น เอ็ม วี พี หรือเปล่าเกมนี้ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ อันนี้คือผมอยู่ในระดับ สี่สิบ ดาวแล้วทุกคนนะ ก็จะเล่นตึงๆ คีย์ตึงๆ ตึงๆ เปี้ยนิดนึงนะทุกคนนะ ใครที่อยากให้ผมทำขึ้น อ่า แต่ เจ็ดพัน นะครับผมก็ผมขอคลิปนี้ หนึ่งพัน ไหม อ่า ขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอ อ่า คลิปนี้ หนึ่ง หนึ่งพัน มีคนดู หนึ่งพัน วิวนะผมนะ ก็จะมาสอนเทคนิคสอนอะไรทุกอย่างนะผม แต่ใครที่อยากให้ผมสอนลากหัวนี่ก็ได้นะผมนะ อื้อหือ ผมเกลียดเลยนะ ไอ้วอลพวกแบบ เอ้า <laughs> ไอ้วอลพวกแบบวาง วางแล้วมันวางตรงคนไม่ได้อะ คือมันวางตรงคนแล้วมันจะแบบเนี่ย มันจะอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พอเรา พอเราวิ่งเลยไปอีกนิดนึง ปึ๊บ มันก็จะมาอยู่ข้างหลังคนเว้ยทุกคน เออ คือมันเป็นอะไรที่แบบ มันบั๊กอะเนาะ เกมก็แก้บั๊กตรงที่ว่าไอ้บั๊กดันเพื่อนเข้าไปในกล่องอะไรประมาณนั้นอะ ทำบั๊กพวกแบบแอบอยู่ในกล่องแอบอะไรอะไรอะ แต่ปัจจุบันอะ มันทำได้นะผม มันวางไอ้วอลรัวๆมันทำได้นะ ถ้าดันทึดๆๆไปอะ เออ ผมก็ไม่สงสัยว่าเกมแบบไม่แก้แบบอะไรพวกแบบในกล่องแบบสามชั้นดีไหมอะไรประมาณนั้นอะ เนาะ ประมาณนั้นยังจะดีกว่าทุกคน ผมคิดแบบนั้นนะ อะไรประมาณนั้นนะผมคิดประมาณนั้นมากกว่า <laughs> ก็ขึ้นมา สี่สิบสอง ดาวนั่นเองนะทุกคนนะก็ขึ้นมาแบบ ชิวๆเอาสักเกมไหมเอาอีกสักเกมไหมเผื่อทุกคนดูเบื่อไง
<coughs> ทุกคนก็ ขออนุญาตไปนึงนะครับผมนะ
เออ
ก็ทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปนะครับผมต่อไปนะผมนะ
อ่ะผมกดให้อีกสักเกมนะผมนะ
ก็อย่าลืมไปใช้
นี่กิจกรรมนี้นะทุกคนนะที่
เว็บเติมเกมซาเวหรือเพจนะครับผมนะก็
เอาอยู่ไหนวะ อ่ะกิจกรรมนี้กิจกรรมนี้อ่ะไม่ใช่
ทักไปได้ทั้งสองนะผม
นี่นี่กิจกรรมนี้นะทุกคน
ก็ โอเค
นี่
บายครับผมคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าที่ผมจะ
รับโทเค็นนะครับผมรับโทเค็นมาแล้วก็มาแลกพวก skin ปืนอะไรแบบนี้
มาทำแบบนี้อีกก็
นะครับผมมีปืนอัก
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วย
รอบนี้วันนี้มีปืนอักเนาะเอ้ยสัปดาห์หรือเปล่า
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะผมว่าถ้าชอบคลิปแบบนี้นะ บายครับ